สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาติดตามตัวเลขแนวทางกับพ่ออุดมนะคะตามลาวต่อเมื่อที่ผ่านมาหลุดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเมื่อนี้คุณพ่อจะหายตัวใด เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะได้ตัวเลขแนวทางโชคลาภนะคะเอ่อสามารถ ID Line ไปได้นะคะ เราแบ่งปันเฉพาะแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ
สามตัวไอ้งวดโอ้ยยังบ่ได้รถ <laughs> โอ้รถ
ไม่ยังพ่อ
โอ้เพิ่นรถโอ้ว่าเพิ่นเลขว่าบอก มันออกมาแล้วมันสิออกอายุเจ้าของก็ยังบอกก็แต่ว่าก็คือว่าแล้วบ่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ให้แต่คลิปแรกที่ห้าที่หกล้านซำนี้โอ้
ค่ะ
ครับ
มีคนถือนำบ่มื้อนี้
เรียนมีเดินทางมาตามต่อนะครับสำหรับสี
เดียวครับ
ฝันเห็นตัวของเก่าดิบ่ครับ
มันเห็นเต่า
อืม ส่วนมากมันจะเขารัฐบาลไทยอยู่ตัวครับ
มันสิบ่ สิบ่ศูนย์เก้ามาซะบ่
อ๋อ คิดว่าจะเป็น
ตามที่จริงบ่ว่าสิให้อั่นสุดมื้อมื้อก่อนมื้อวานมื้อก่อนว่า78
ครับ
78
มันเคยย้อนหลังอยู่บ่พ่อเลขพ่อนะ
มันเคยออกย้อนหลังเดะ
อ๋อ
ให้
ค่ะ
ให้แล้วมันก็มาออกย้อนหลังอยู่
ครับ
ส่วนมากมันมักออกย้อนหลังพ่อว่า แม่นบ่จ้ะ
แม่น
อืม
แต่ว่าเลขเลขชุดนี้พ่อบ่ได้จับ78งวด
ค่ะ
งวดที่แล้วมันจับ
อืม
78หรือ87นี่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมักชุดนี้หลายก็เลยจับแต่ส่ำนี้ปกติ78
อืม
พ่อก็มักอยู่78ถ้าสองตัวเดะแต่ว่าเอาสามตัวโลดอืมเพราะว่ากามันมาสามตัว
อ่ะเดี๋ยว
พ่อให้พ่อให้สองตัวอยู่สี่ชุดป่ะครับเนี่ย
แม่น
อืมสามตัวอยู่สองชุด
อ่าผู้ใดเขามาติดตามตัวเลขของพ่ออุดมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
น่ะ
อ่ะนี่เป็นต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับของคุณพ่ออุดมนะครับ ที่พ่ออุดมเพิ่นคิดคำนวณมานะครับ เป็นตัวเลขอยู่
ปกติมัน
สามตัวอยู่สองชุดนะครับ
มันมีอยู่ศูนย์ศูนย์สองศูนย์
สองตัวมีอยู่เจ็ดชุดโอ้ยสี่ชุดนะครับ
ศูนย์สอง โอ้ มันบ่บ่คิดว่ามันสิมาออก
ค่ะ
ครับ
50แต่ว่าก็คิดอยู่ เพราะว่ามันมันห้ามันต้องเป็นหลัก
อ่า
ครับ
มันเป็นหลักห้าอยู่แล้วมันออกศูนย์ห้ามันก็ต้องห้าศูนย์เนาะ
แต่ แต่วันพุธที่เจ็ดอ่ะพอพอเน้นเจ็ดบ่ครับเนี่ย
เด่นเจ็ดนั่นล่ะ
เจ็ดมาหลายหลายๆแสดงว่าวิ่งรูดเจ็ดนะครับเนาะ
แม่น
อ่า วันที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม มาดูตัวเลข
อ่ะเป็นแนวทางวันพุธที่เจ็ดนะครับ ของคุณพ่ออุดมนะครับ
เอาอย่าบอก
อันนี้เรียกวิ่งนะครับ
เอาไปเอาอย่าบอก
พอสองตัวมีหาเจ็ดบ่ครับ
แม่น
โอ้ไปกลับพร้อมหาเจ็ดเจ็ดห้า
เออ
ครับ
ตัวนี้มันมันกลับไปแล้วนี่
ครับ โอ้กลับให้แล้ว
แต่ว่า แต่ว่าบัดนี้ให้ซื้ออัน78นำเด้พ่อบ่ได้เขียนนี่มันกลับ
ใส่พ่อ
นี่เขียน78 ตัวตัวให้ไปเมื่อก่อน78
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวเน้นๆมันก็นี่ล่ะ
ค่ะ
0770 1771
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อ่ะลอกจากต้นฉบับมานะครับ ของคุณพ่ออุดมห้าเจ็ดแปดสามศูนย์เจ็ดอ่ะตัวแดงจริงครึ่งเหรอสามศูนย์เจ็ดให้สองชุดบ่พอ
ครับ
สามตัวให้สองชุดนะครับสามตัว แสดงว่ามีแค่สามชุดนี่นะให้กลับพร้อม
แม่น
ครับ จะมีห้าเจ็ดเจ็ดห้าก็หายบ่หลายเนาะครับเนาะ
เออ
จะมีศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
นั่นล่ะตัวตัวนั้นล่ะให้เพิ่นกลับแน่น
ให้ไปกลับพร้อม
แม่น
อ่าคุณพ่อบริกลับให้ให้ไปกลับเองนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ มีแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม คุณพ่ออุดมให้แค่นี้ด้วยครับเด้ออ่ะเป็นหาเจ็ดป่ะครับ
57 07นี่ล่ะ
ครับ
ที่เน้นๆป่ะพ่อ
ครับ
อ่ะเป็นแนวทางวันพุธที่วันพุธที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ มาตำเล่าวกับคุณพ่ออุดมนะครับ เดี๋ยวปากกาแดงขีดกันมันจะสิบไล่ตา สามตัวเน้นชุดไหนพ่อ
สามตัวก็มันเอา
เอาทั้งสองชุดเลยบ่
สองชุดนั่นล่ะแต่นั้นเน้นๆก็คืออั่นมันก็ก็มักซุตัวเนาะ
ครับ ครับมักทุกตัว
แต่ว่าแต่ว่าเฮ็ดไว้สองชุด
แต่ว่าสองตัวมักตัวไหน
มักไอ้07น่ะหลายกว่า
อ๋อศูนย์เจ็ดชุดเดียว
กับ 57
กับหาเจ็ดอ่ะสำหรับคนทุนน้อยนะครับ ก็เลือกกับตัววงกลม จริงๆอ่ะตัวเลขของคุณพ่อนะครับกะบ่หลายชุดนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะพ่อชุด
โอ้ก็ ก็ได้บ่เอาชุดมันถือว่าหนึ่งนั่นน่ะ
เอาทั้ง
ครับ
เพราะว่าตัด50ออกซื่อๆเด้
อืมอ่ะ
ค่ะ
มันมีอยู่แล้ว50น่ะมันไปตัดออกแล้วเพราะว่ามันบ่อยากให้หลายชุดนะเทิง
ครับ
FC ก็ว่าคือสิมีแต่ตัวเก่าแท้บัดสิว่า
อืมครับ ก็เลยบ่เอามันมาแล้ว <laughs> อ๋อตัดสิได้นะครับเนาะ
ก็เลย แม่น มันมันมานำกันอยู่แล้วอั่น02 05
อ๋อก็เป็นไปได้นะครับเนาะ
0 09 07 08นั่น
ครับ
อืมบางมันมันนั่นที่ห้า
ค่ะ
แต่ว่าพ่อว่ามันคัน FC เพิ่นมักเพิ่นก็ต้องซื้อนะ 05ก็เลยตัดออกไป05
อืม
ว่าว่าอีหลีเด้อ
ศูนย์ห้า
มาจ่อยเนาะครับเนาะ
มาเลย
ออกตัวที่ตัดบ่พ่อ
แม่นพ่อฉีกออกนี่เด้ครึ่งครึ่งอัน05เห็นบ่
ครับ
แม่นบ่
ครึ่งหนึ่งน่ะ
ป๊าดไปแต่เสียดายแท้เนาะ
ก็เลยให้ครึ่งนี้นะ
เอาถือว่าเฮายังบ่มีโชค
เพราะว่า
บัดนี้มีตัดออกตัวใดอยู่บ่พ่อ
มันบ่ตัดหรอกมันมันลอยตัวแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตัวเก่านั่นขาดตัวนี้เด้อนี่
ค่ะ
ใส่ใส่ก็ครับ
ขาด78เด้อตัวเก่าแม่น
เจ็ดแปด อืม อย่าลืมเจ็ดแปดนำเลยสิบ่ครับ
78นี่ล่ะตัว
ให้ตัดเลนนำด้วยครับเรือสามตัวใ
ค่ะ
เออยัง
ห้ตัดวินวินเอานะครับ
ยัง 78นี่ล่ะ
ค่ะ
หามลืมเด็ดขาด
แต่ว่าตัวนี้นี่เพิ่นมักตัวใดเพิ่นตัดเอานี่
ครับ อาจจะเป็นศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่บ่ครับ
อา
สามเจ็ดเจ็ดสามนะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคันคันมาคิดว่า ถ้าผิดแต้มก็คือคือแต้ม
สามห้า
หลักร้อย
ครับ
คืออาจมันสิเป็น4หรือเป็นหยังแต้มเดียว
อ๋อ
อืม
ไว้จั่งซี้นะ
ครับอืม
ค่ะ
ก็ให้กันกันไว้อย่างที่บ่ครับ
นี่ มันเคยผิดแต้มเดียว
อ่ะก็
อืม มันเคยผิดแต้มเดียวอีพ่อว่านะคะ
หลักร้อยนี่
ครับ
ค่ะพ่อ อืม
แต่แต่ว่าคันถ้ามันมาก็มาตรงๆนึกสิโต๊ดไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
บ่มาตรงก็มาตดนั่นบ่ครับ
แม่น
อืม
เอาตามนั่นเด้อพี่น้องนะคะ เป็นตัวเลขตำเล่าของคุณพ่ออุดมนะคะ
ไทยก็รอติดตามเนาะพอเนาะ
ครับ
รอติดตามเดี๋ยวพอส่วนมากจะเป็นความฝัน
ฝันฝันอยู่ฝันฝันอยู่แต่วัน
ฝันว่าจังไดก็พ่อ
ฝันอยู่แต่แต่หั้นบ่ได้จับได้
ครับ
อืม
คือฝันคล้ายๆกับว่าเมื่อคืนนี่มันมีคนเอานาฬิกาแต่เป็นนาฬิกาเก่าคล้ายๆกับว่า คือแหวน
ครับ
ค่ะ
คือแหวนเก่าน่ะมันขาดครึ่งหนึ่งซี้แหม
อืม
แต่ว่ามันสิมีศูนย์คือพ่อพ่อคิดว่า
ศูนย์ผัดขาดเคิง
อืม
มันสิเป็นศูนย์นะตัวนี้
แหวนนี่ต้องมีกลมๆเนาะ
แม่น
มันจะเป็นศูนย์
ศูนย์ศูนย์มีอยู่ดอกงวดงวดหน้านี่
ครับ
ฝันเห็นแหวนคิดว่ามีศูนย์
แม่นมัน
ครับ
มัน
ค่ะ
เป็นแบบว่าเก่าๆอีกซ้ำ
ค่ะ
แต่ว่าคันว่า90 09สิมา
อืม
เพราะว่ามันมาสามงวดแล้วมันมามันมายากนะ
ครับ ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ
เออ
มันอาจจะมาอีกก็ได้
ถ้าถ้าเป็นได้มันก็คือสิเป็นศูนย์อื่น06 08 07
อืม
ไปจั่งซี้
อืม
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
แม่น
ครับ
อันนี้เป็น
ศูนย์เก้านี่มาบ่อย
หรือคัน คันเก้ามาก็905 908
อ๋อ ครับ
อันนี้ตำไทยป่ะพ่อ
90 อิหยังไปจั่งซี้แหมอา
อืม
อ๋อ อันนี้ตำไทยได้
คิดว่านี่ไปไปจั่งซั้นนะ
ค่ะ อ่ะจังใดกะ
หรือบ่ซั้นก็โต๊ดโอ้คันมันออกไอ้เบิ้ลก็
ค่ะ
69 66ไปจั่งซี้แหม
ครับ
มันก็เก่าคือเก่านะ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อฟัง
มันนี่ จังมาใหม่เนาะ
อืม
สุดตำไทยเนาะ
เป็นเป็นรัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
พ่อเว้าถึงความฝันให้ฟัง แต่ว่าส่วนมากเพราะว่าถ้าเป็นฝันจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
มันนี้ก็เอาแนวทางตำเล่าของคุณพ่อ
ครับ
ไปลองมาก่อนเนาะครับเนาะเอาเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางนะครับผู้ใดโชคดีมีโชคลาภก็โทรมาหาคุณพ่อได้นะครับ 0 6 5 3 9 3 8 9 4 6 นะครับ เป็นเบอร์โทรของคุณพ่ออุดมนะครับ
จั่งว่า โอ๊ยถ้าสิบ่มี FC สิบ่มีโชคบ่ว่าตัด
ครับ ตัด
ศูนย์ตัด
ตัด
ตัดหาศูนย์ออก
05 ออกเนาะ
ตัดตัวมันถือกออกติพ่อ
ตัด05
ครับเอาเอาไว้เป็นแนวทางไว้นะครับ
อ่าใครถ้าดูไม่ทันนะคะ ก็สามารถ ID Line มาได้นะคะ ที่ ID เนาะ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะสามารถเข้ากลุ่ม
เพราะว่ามักศูนย์หลายอยู่มื้อวานมื้อก่อน
ครับ
ได้นะคะท่านผู้ชม
อั่น
เอารอติดตาม
คิดว่า คิดว่า FC โอ้05ก็มาอีกอยู่บ่บัดนี้คิดว่าเลยเลยตัด
ครับ
ค่ะ
ออกเพิ่นย้านว่า
เลยตัดออก มาเลยเนาะพ่อเนาะโอ้ตัดตัวใดออกตัวนั้นตัวนี้
ว่าเลย เพราะว่ามันมันออกวันที่ห้ามัน
อ่าโอเค
ครับ
ก็ต้องเป็นหลักห้าห้านั่นห้านี่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
อืม อันนี้ออกที่เจ็ดมันสิบ่มีเจ็ดบ่มีบ่นี่
นี่ล่ะ มีมีเจ็ดที่พ่อกันไว้เจ็ด
แน่มีเจ็ด ออกวันที่เจ็ดสิ
มีหาเจ็ด
มันก็ต้อง
มีเจ็ดเด้อเนาะ
เจ็ดหามีเจ็ดแปดนะครับ
มันก็ต้องจับเจ็ดไว้นี่
ครับ
ค่ะ
เจ็ดเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเนาะ
เออ
มีเจ็ดอะทุกอะทุกชุดเลยเนี่ยติดเจ็ดทั้งหมดเลย
ห้า ห้านี่มันมันศูนย์หนีมันก็สิ
ครับ
จั่งเจ็ดจั่งสิมาจั่งซี้นะบ่
ค่ะ
อืมครับครับ
อันเก่งใส่จั่งซี้แหล้ว
เอากะสิตามนั่นเด้อพี่น้องเป็นแนวทางของคุณพ่ออุดมนะคะ
เออ มันก็อิหยังก็บ่แน่นอนจัก
อ่ะใครเข้า
อัน
อย่างดอก
มาฝาก
นี้ฝาก
ว่า
กดไลค์กดแชร์ให้กับทาง
แนวทาง
เลข
เพจทางช่องด้วยนะคะ
ฝากแนวทางตำเล่าวก็คุณพ่อก่อนนะครับเด้อสำหรับรัฐบาลไทยรอติดตาม
เลขเป็นร้อย คู่เนาะมันก็ เราให้
ค่ะ ตามนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะ เบอร์โทรพ่ออยู่ข้างบนนั่นบ่
เบอร์โทร
แมนศูนย์หกห้าสามเก้าสาม
เบอร์โทรก็ออกเด้องวดมื้อหนึ่ง
อ๋อมันออกไปเมื่อกี้ตัวนี้
แปดเก้าสี่หกนะคะ ออกรัฐบาลไทย
ออกบ้านเลขที่ก็
ครับ
104ก็ออก
ครับ
ค่ะ
041เนาะออก
ค่ะ
โตดเลย
ครับพิจารณาไว้เนาะครับเนาะ
อายุก็64 64ย่าง65มันก็ออก46
ค่ะพ่อพ่อมากตัวใดมากที่สุดห้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดว่ะจ้ะ
นี่บ่
แมน
นี่ล่ะตัวนี้
ห้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะคะเป็นตัวที่ชอบ
แต่ว่าตัวนี้ก็จะไปที่มันคือพวกแบบว่าหลักฐานมาแล้วเอาไว้คงที่ซื่อ
ครับ
อืม
แต่ว่ามันสิกลับมาเป็นหลักหน่วยอีกก็บ่แน่นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
หาน่าจะมารักหน่วยครับ
เออเพราะว่า เพราะว่าเจ็ดมันมานี่มื้อมันมื้อมันออกอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับครับ
บางทีมันเป็นจั่งซี้เลยก็ได้
อืม ครับ
อ่าโอเคขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะคะที่แบ่งปันแนวทางนะ
แล้วบ่ได้หลายตัวดอก
ครับ
คะตำลาวในวันที่เจ็ด
หลายตัวมันบ่ถูกก็แฮ่งเสียเงินหลาย
ครับ
สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
เอาหน่อยๆแขนๆนะพอเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณคุณพ่อนะครับขอบคุณครับพ่อ
ขอขอบคุณหลาย ๆค่ะสวัสดีค่ะ